เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมือง ส่งต่อเรื่องราวสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝากกับประวัติบ้านตำนานเมือง พ้อกันอีกคือเก่าครับ ท่านผู้ชมช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์สิได้นำพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองในเขตพื้นที่ต่างๆของแถบถิ่นดินอีสานเฮาครับ เพื่อหยิบยกเอาเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาของชุมชนแต่ละพื้นที่ครับ มาบอกมาเล่าในการพักผ่อนเบิ่ง YouTube อาจสิมีสาระบ้างบ่มีสาระบ้าง หรือว่าอาจสิเกิดประโยชน์ในด้านข้อมูล อันนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณครับ ที่มิตรรักแฟนเพจได้ให้ความสนใจเข้ามากดชมกดเบิงกดติดตามมื้อนี้นำท่านผู้ชมมาปีละครับทั้งอีสานใต้เขตแดนฝั่งพี่น้องทางเขมรครับ เดินทางมาฮอดแล้วกะสิพาเลาะเบิงบ้านเบิงเมืองและกะนำเรื่องราวนะครับของสถานที่ความเป็นไปเป็นมาที่เพิ่นได้ร่วมกันสร้างบ้านแปลงเมืองจนปรากฏเป็นที่ประจักษ์นำความเจริญรุ่งเรืองของชุมชนให้เกิดขึ้นกับพี่กับน้องในแถบถิ่นที่เฮาได้มาเยี่ยมมาเยือนครับ เมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก ได้มีประชาชนจากอำเภอและกาจังหวัดต่างๆอพยพเข้ามาบุกเบิกที่ดินทำกินประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ครอบครัว ในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้มีการต่อสู้โดยอาวุธรุนแรงระหว่างฝ่ายก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กับทางราชการ โดยเฉพาะในการขัดขวางการก่อสร้างถนนสายละหานทรายตาพระยา เฮ็ดให้มีผู้เสียชีวิตและก็ได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้ ร้อยสิบเก้า ทางราชการกะ ประกาศจัดตั้งชุมชน ที่ อยู่กระจัดกระจายจากที่อพยพเข้ามา บุกเบิกนะครับ สั่งที่ ทำอยู่ทำกิน เมื่อ จัดร่วมกันเรียบร้อยแล้วก็ตั้งเป็นหมู่บ้านชื่อ บ้านโนนดินแดง ขึ้น ตรงต่ออำเภอละหานทราย ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ทางราชการก็ได้ จัดสรรที่ดินทำกินให้กับประชาชนและก็ ส่งเสริมพัฒนาด้านประกอบอาชีพเกษตรกรรม จากปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนกับ สถานการณ์การก่อการร้ายของ ฝ่ายคอมมิวนิสต์ในเขตพื้นที่ เฮ็ดให้พี่น้องประชาชนที่ อาศัยอยู่ในแถบถิ่นดินนี้นะครับ เกิดความ อดอยากทุกข์ยาก เกิดความระส่ำระสายไปทั่วพื้นที่ ความได้ทรงทราบถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและกะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพิ่นกะทรงห่วงใยในความเดือดร้อนของประสบนิกรเพิ่นกะทรงโปรดแนะนำวิธีการพัฒนาแนวใหม่ เป็นโครงการพัฒนาเบ็ดเสร็จผสมผสานสมบูรณ์แบบ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทุกส่วนราชการนี่ครับ ได้ระดมทรัพยากร ผนึกกำลังปฏิบัติงานในพื้นที่ภายใต้เป้าหมายแผนงานเดียวกันในการให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบ ผลจากการพัฒนาเฮ็ดให้หมู่บ้านชุมชนต่างๆได้ขยายโตเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังประสบปัญหาว่าอยู่ห่างไกลและก็เป็นเขตที่ทุรกันดาร บ่สามารถที่สิ เดินทางไปติดต่องานราชการที่อำเภอได้อย่างสะดวกสบายประกอบกับพื้นที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติเนื่องจากอยู่ในแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาทางราชการก็จังได้ประกาศแยกตำบลโนนดินแดงนี่ครับออกมาจากอำเภอละหานทราย เพื่อจัดตั้งเป็นกิ่งโนนดินแดง เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก แล้วก็ได้ยกฐานะ ขึ้นเป็นอำเภอโนนดินแดงเต็มโต ในปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสามสิบเก้า จนกระทั่งปัจจุบันนี่ครับพี่น้อง โนนดินแดงเมืองคนดี อนุสาวรีย์เราสู้ คูปราสาทหนองหงส์ ดงธรรมชาติ หาดลำนางรอง อำเภอโนนดินแดงนี่ครับมีอาณาเขตพื้นที่ทางทิศเหนือติดกับตำบลหนองตะข้องตำบลสำโรงใหม่อำเภอระหารทรายทางด้านทิศใต้ติดกับตำบลทับไทยตำบลทับลาดอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วทางด้านฝั่งทิศตะวันออกติดกับตำบลสำโรงใหม่อำเภอระหารทรายด้านทางทิศตะวันตกติดกับตำบลหูทำนบอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์นี่คือบริบทบ้านบริบทเมืองของอำเภอโนนดินแดงครับก็เป็นอีกอำเภออำเภอหนึ่งครับในเขตพื้นที่การปกครองของจังหวัดบุรีรัมย์ครับซึ่งถือว่าเป็นพี่น้องชาวชุมชนคนอีสานใต้มื้อนี้ได้นำพาพี่น้องท่านผู้ชมครับมาเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเบิ่งพื้นที่เศรษฐกิจของเพิ่นเบิ่งการพัฒนาความเป็นอยู่ครับของพี่ของน้องชาวอีสานเฮาอีกชุมชนหม่องหนึ่งครับครับได้พาเที่ยวพาชมพาเบิ่งพาเลาะแล้วก็สิได้ลาพี่ลาน้องเดินทางต่อครับไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ